ความทรงจำและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องของฝนหลวง ปวงชนชาวไทยไม่เคยลืมเลือน ในปี 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พื้นที่บริเวณเทือกเขาภูพาน ณ ที่แห่งนี้จึงเป็นที่มาของ การปฏิบัติการน้ำจากฟ้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงเป็นปราชญ์ในเรื่องของน้ำเนื่องจากพระองค์ท่านนะครับไม่ได้เป็นปราชญ์ในเรื่องของน้ำบนแผ่นดินอย่างเดียวนะครับพระองค์ท่านเนี่ยยังเป็นปราชญ์บนน้ำบนฟ้านะครับก็คือฝนหลวงของเรานี่เองในปี 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบว่าพระสกนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างที่จะยากจนสาเหตุมาจากปัญหาในเรื่องของภัยแล้งก็ทำให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยค่อนข้างที่มีปัญหานะครับผลผลิตได้ไม่ดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสียสละ ทุ่มเทพระวรกาย พระสติปัญญา และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ในการคิดค้น ศึกษา วิจัย ทดลอง และพัฒนาด้วยความมุ่งมั่น จนประสบผล จึงเป็นที่ประจักษ์ว่า ฝนหลวงเป็นโครงการในพระองค์โดยแท้
เนื่องจากพระองค์ท่านนะครับเห็นว่าเมฆก็มีอยู่บนฟ้าจำนวนมากมายนะครับกระจัดกระจายกันพระองค์ท่านทรงคิดว่าเมฆเหล่านี้เนี่ยทำไมไม่มารวมกันที่จะกลายมาเป็นฝนที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะทำนาทำไร่นะครับทำการเกษตรได้มีพืชผลที่ดีก็ได้มีการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ในเรื่องของเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของฝนหลวงพระองค์ท่านก็เลยเริ่มได้ที่จะร่วมกับทางหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลนะครับหลังจากการที่มีการศึกษาค้นคว้าในเรื่องของตำราที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำฝนมาในระดับหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมีวิธีการใดที่จะทำ ฝนจนในปี 2512 นะครับพระองค์ท่านก็ได้มีการทดลองการทำฝนเป็นครั้งแรกนะครับที่เขาใหญ่ก็ประสบความสำเร็จนะครับพระองค์ก็ทรงเกิดความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะทำฝนได้ก็มีการทำปฏิบัติการในลักษณะการทำฝนให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นการทำมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ
ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล และทรงความเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ด้วยคุณลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ ทรงนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ และผลการวิจัยค้นคว้าทางวิชาการ ด้านฝนเทียมของประเทศต่างๆ มาประยุกต์กับทรัพยากรที่มีอยู่ ให้เกิดมีศักยภาพ ก่อกำเนิด โครงการพระราชดำริฝนหลวง